ประชาชนว่าต้องไปเพราะว่าไม่ใช่แค่กลุ่มนี้เดียวมันได้ต้องทั้งประเทศด้วย
อ่า อ่าอ่า
มันปัญหามันมีทั้งประเทศเลย
อ่า
แล้วเขาเนี่ยทำเฉพาะ กลุ่มใช้แก๊สในครัวเรือนเขาจะให้ไม่รู้จะช่วยวิธีไหนแต่ก็จะว่าถ้าช่วยก็โอเคแต่ควรจะมีความเป็นธรรมบ้างช่วย
คน
ทุกคนไม่ใช่กลุ่มเดียวกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งมันเดือดร้อนหมดอ่ะเพราะประเทศค่าอาหารเขาขึ้นสินค้าที่ขายทั่วไปมันก็ต้องขึ้นโดยเพราะทั้งแก๊สทั้งน้ำมันมันเป็นต้นทุนหมดเลย
ค่ะค่ะ ต้อง ณเวลานี้ขอให้พอให้ลูกน้องเราไม่เหลือไม่ว่า
ขึ้น300ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
เออมันไม่เหลือไม่ว่าพอให้ลูกน้องไปวันๆที่อยู่เนี่ยนะ แล้วเราแก่แล้วเราจะไปทำอะไรล่ะ ใช่ไหมทำอะไร
อันนี้เป็นป้า
แม่เออ
แม่เลยเหรอ
อันนี้ลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายที่อยู่นู่นเนาะตลาดรวมโชคลูกชายอีกคนนึง และตลาดประตูก้อมลูกชายอีกคนแต่ลูกสาวอีกคนนึง
อันนี้ พี่อันนี้ป้าอะไร
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วนะ
ป้าเลไลป้าเลไล
แม่ป้าเลไลป้าแจ๋วเป็นแม่ของคุณตูนะที่อยู่อันกัดอันสิริวัฒนานะอันนั้นก็เอาลง
อ่า
Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะลงเฟซบุ๊กแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวนี้จะเอาไปลงด้วย YouTube
ค่ะค่ะ YouTube เลยนะเออเขาจะได้รู้ว่าเออ
ลง YouTube เลย คือสัมภาษณ์ว่าคืออย่างนี้หลังจากที่เขามาหูความรู้แล้วเนี่ย
อ่า
ป้าแจ๋วคิดว่าสิ่งที่กระทรวงพลังงานเนี่ยจะทำตรงเนี้ย
อืม
ถือว่าถูกต้องไหม
อ่า
หนึ่งคำถามแล้วนะว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องเพราะอะไร
อ่า อ่า
ถ้ากระทรวงพลังงานจะช่วยแต่เฉพาะผู้ประกอบการขายอย่างนี้
ไม่ถูก
ไม่ถูกต้องแน่นอนใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวจะตอบคำถามป้าอันนี้ตั้งคำถามสองผลกระทบที่มีอยู่หลังจากการที่เขาขึ้นแก๊สพวกนี้แล้วเนี่ยคืออะไรและสามต้องการให้รัฐบาลช่วยแก้ไขอย่างไรบ้าง
อ่า
อ้าวเดี๋ยวตอบนี่เลย
ค่ะ ก็เราต้องการให้แก้ไขก็คือว่าต้องให้ของมันถูกแก๊สถูกน้ำมันถูกอย่างอื่นมันก็ไม่แพงมันมีอยู่สองอย่างเนี่ย ถ้าหากแก๊สถูกน้ำมันนะ
ไม่ใช่อย่างเดียวนะ และไฟฟ้าขึ้นอีกด้วยสามอย่างเนี่ย
เออไฟ ตลาดนี้ก็ขึ้นเจ๊จะอยู่ไม่ได้ก็เพราะตลาดมันก็เก็บแพง
เอาเท่าไหร่
วันละ500ค่าถามปีตก200,000 กว่า มันไม่ไหวหลายๆอย่างเราจะไปคุยกับใครเราก็คุยไม่ได้ พี่ขายมานี่นะเจ๊ขายมาอยู่ที่นี่ประมาณลูกคนโตนี่44แล้ว ขายตลาดนี้นะ มาอยู่ตลาดนี้นะ46 ปีแล้ว อยู่กาดหลวง4 ปีมาอยู่นี่ได้50 ปี
โอ้โห10 ปีนะ
50 ปีนะมาอยู่เนี่ย
นี่ ลูกเจ๊นี่เปิ้ลคุมทุกกาดเลยนะโอ้โหกาดรวมโชคกาดสิริวัฒนากาดสันปะคอยหมดเลย
เนี่ยเรามันอาชีพอย่างนี้ลูกจบมาจะไปทำอะไรล่ะมันก็ต้องมาทำอย่างเงี้ย
ได้ละ อ๋อแต่ลูกๆก็เป็นใหญ่เป็นโตไปแล้วเป็นทหารเหินอะไรเยอะแยะไปใช่ไหมรู้
ค่ะ
<laughs> เนาะ
มันทำมาอย่างนี้แล้วพี่แล้ว
ก็อยากจะให้จริงๆว่าถ้ารัฐบาลจะช่วยเฉพาะกลุ่มเราเราก็ถือว่าไม่ยุติธรรมถึงแม้ว่าเขาจะช่วยเรามันน่าจะได้ทั่วหน้ากันทุกคนเนาะ
ให้ แม่น แม่แม่ ใช่ใช่
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าผลกระทบเนี่ยจะทำให้เราต้องใช้อาหารแพงใช่ไหม
ใช่พี่
ทุกอย่างขึ้นหมดไฟฟ้าที่นี่
คนมันก็ไม่มีเงินนะพี่เข้าใจไหมแต่ก่อนเจ๊ขายดีเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ดีเพราะอะไรเขาไม่มีเงินอะไรมันก็แพงหมด
อ่า พยายามประหยัดหมด
ใช่ไหมเราก็อยากให้ขายได้ทุกคนทุกคนเนี่ยอยากให้เขากินที่ดีๆอร่อยเนาะ คนอื่นไม่ได้ขายนานอย่างเจ๊เลยนะบางคนเขาทำไม่ไหวเขาเหลือตังค์เขาก็เลิกไปเราเลิกไปแล้วเราจะไปทำอะไรเราแก่แล้วเราจะไปเริ่มอะไรใหม่มันก็ไม่ได้
อะไรล่ะ
66แล้ว
โอ้ปีหยัง ปีจอเอาปีชอบนะหนูน้อยกว่า1
ปีชวดปีชวดชวด 66
ปีนี่ปีหมา
อ่า อ่า นั่นน่ะ
อันนี้ดั้งเดิมเลยนะเนี่ยโหอาหารเขาก็อร่อยที่สุดแล้วในทุกตลาดเลย
ขายกันมา แต่ก่อนแม่นายกเขาก็มากินที่เนี่ย
เจ้า
เขาซื้อเราที่เนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนฉันขายของทะเลนะฉันจะหั่นปลาให้เขา
อืม
ฉันเดินไปส่งเขาลงหนังนู่นนะปลาฉันอยากได้เงินนะฉันไม่มีตังค์นี่
อืม อืมอืม
เดินไปนะขึ้นสำล้อต้อง2 บาทกลับมาก็ต้อง2 บาทเป็น4 บาทใช่ไหมพี่
แม่นายกอยู่ใคร
อย่าคุยเรื่องนี้พี่ก็รู้เหมือนเจ๊รู้
ทีนี้แต่ใจอย่างอีกอันหนึ่ง
อืม
เอาที่เจ๊แจ๋วบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้างเพราะว่านายกหรือนายกอาจจะไม่รู้เรื่องเพราะตอนนี้มันเป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานนายกในฐานะที่เขากำกับดูแลกระทรวงพลังงาน
อืม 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 อืม
ต้องออกมาช่วยเราในฐานะประชาชนและยิ่งแต่คนเชียงใหม่ตัวเนาะ
อืมถูกต้อง แล้ว เมื่อไหร่เขาจะมาเยี่ยมกาดมากาดเนี่ยเขาเมื่อเด็กๆที่แจ๋วหั่นปลาให้เขาเนี่ย
เลอ
เขาซื้อปลาอินทรีหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะ
โอ้โห ทำไมมาโชคดีอย่างนี้โอ้โห
เขาเมื่อไหร่จะออกมาเยี่ยมเรามั่งว่าเออกาดสัมมะคอยเป็นยังไง
เนาะ มามีเวลาแล้ว
นะว่าเออสัมมะคอยอยู่กันเป็นไงสมัยก่อนนี่มันถักเปียแล้วไปโรงเรียนกลับมาเจ๊แจ๋วพูดถูกอ่ะมันแก่กับลูกเราก็แค่2
เจ้า
ปีนะแม่เขาออกมาจากในค่ายเนี่ยเขาจะเอาอะไรเราก็หั่นให้หมด
โอ้โห
หั่นให้หมดนะ
โอ้โหทุนหัวให้หมดเลยกันเนี่ยโอ้โหเจ๊แจ๋วนี่นะ
เพราะว่าเราอยากได้เงินอยากได้เงินเขาไงพี่เราไม่มีตังค์อ่ะแล้วตัวแม่ทักษิณอ่ะ ท่านเป็นคนพูดเพราะพูดดีท่านใจดีมาสั่งแกงกิน วันนั้นเขาเลือกสสสั่งแกงเรา12 หม้อ เราดีใจแล้วได้กำไรก็1,000 กว่าบาทพาลูกไปเล่นน้ำตกห้วยแก้ววันนั้น
แม่อู้อย่างน่าเอ็นดูขนาดแต่ที่จริงบัดใจนะโอ้โห
เออ อันนี้จริงนะจริง อันนี้เรื่องจริงนะพี่ เรื่องจริงๆเลยนะที่เราอยู่กันนะพี่อันนี้เป็นเรื่องจริงๆอยู่กันนานมาก
เดี๋ยวชวนกันไปช่วยลงชื่อหน่อยเนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวลง
เพราะว่าตลาดนั้นโอ้โหไปแล้วพอไปถึงตลาดนู้นนะ
อืม
ดูว่า